สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่พี่พีขอพักร้อนไป 14 วันนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับมาลงคลิปบ่อยๆเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับเรามาเริ่มกันจากการรีวิว dungeon สำหรับสัปดาห์นี้กันก่อนเลยไปดู dungeon กัน dungeon สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นรูปของคุณแมงมุม คุณอารานิโอเนาะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นระดับ hard นะครับ แต่ตรงนี้พี่ขออธิบายแบบนี้ว่าหลังจากที่พี่ไปสำรวจมานะครับ มันประมาณว่าเราสามารถกำหนดได้เองว่าจะเป็น easy หรือว่าเป็น hard นะครับลองดูจากแผนที่เลยนะดูแผนที่ปิ้ง ถ้าน้องรู้จักแผนที่นะครับ น้องจะเห็นจุดส้มๆที่พี่ทำไว้นะครับ จะมีทั้งหมด 8 จุด 8 จุดเนี้ยมันคือกับดักหนามน้ำแข็งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลง dungeon บ่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหาใช่ปะ คือมัน hard ตรงนี้ครับน้องส่วนห้องสัตว์อ่ะค่อนข้างง่ายเลยนะ มีแต่ห้องง่ายๆนะครับ แล้วสามารถผ่านได้ด้วยดาบเล่มเดียวเลยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ มาพูดถึงตรงนี้ก่อน คือไอ้กับดักหนามน้ำแข็งอ่ะ เราสามารถเลือกผ่านได้จริงๆนะครับ แค่ 4 ครั้งเท่านั้น คือมันจะมี 2 จุดที่จะต้องไปแล้วกลับไปแล้วกลับนะครับ ส่วนที่เหลืออีก 12 ครั้งอ่ะ เราสามารถจะไม่ผ่านก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ของพรีเมียมไง มันเป็นการผ่านเพื่อไปเอาของพรีเมียมนะครับ ทั้งหมด 3 กล่องอ่ะแต่กว่าจะผ่านไปเอาได้แต่ละกล่องอ่ะ ต้องผ่านหนามน้ำแข็งอ่ะ2 ที 2 ที <laughs> อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลง dungeon วันนี้นะครับ พี่ขอข้ามของพรีเมียมไปละกัน ใครอยากไปเอานะครับ ก็ไปเอาได้ตามแผนที่เลย ที่เป็นรูปตัว P นะครับเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่าตัว K นะครับคือกุญแจ ตัว T ก็คือของเทคนะครับ ตัว P ก็คือพรีเมียมนะครับ กล่องพรีเมียมนะ ตัว B ก็คือห้องบอสนะครับผม ส่วนแต่ละห้องอ่ะพี่ก็เขียนชื่อสัตว์ลงไปแล้วนะครับแผนที่มันอาจจะแบบว่าไม่ได้สวยงามนะครับ ขออภัยด้วย เพราะว่าพี่ทำในมือถือทั้งหมดนะครับผม มันทำยากนิดนึงเนาะ เหมือนรอบกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากดำน้ำนะครับผมเป็นเสื้อเทค แล้วก็เป็นกางเกงกันหนาว แล้วก็เป็นอานขี่แบบเทคของนกทะเปจลานะโอเคปะ ไปเดิน dungeon กัน เอาละครับผมเหมือนเดิมเมื่อเข้ามาใน dungeon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเจ๊จ๋าเตรียมอะไรมาบ้างนะครับ นี่มีมาแค่นี้เองน้อง คือ dungeon นี้มันง่ายนะ ถ้าเกิดว่าตัดหนามน้ำแข็งเข้าไปอ่ะคือง่ายมากเลยนะครับผมเลยมีมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเราสามารถผ่านได้ด้วยดาบเล่มเดียวนะครับ ถ้ามีกระทะมาด้วยมันจะดีมากเลยนะน้องนะ พี่มีพี่ก็เลยเอามานะครับ เนี่ยของก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค เราจะไปลุยกันด้านบนก่อนนะครับผม เพราะด้านล่างมันจะมีห้องที่ต้องใช้กุญแจเปิดนะ เราจะลุยฝ่าไปเอากุญแจก่อนละกัน อ่ะไปกันก่อนเลยครับผมห้องแรกเนาะ ถูกทางไหมเอ่ย โอเค ถูกทางครับผม ห้องแรกใช่ไหม ห้องอะไรวะจำไม่ได้วะแต่รู้ว่าง่าย <laughs> จำไม่ได้ลงเมื่อกี้ทำแผนที่แบบโคตรนานนะน้อง ทำในมือถือมันทำยากว่ะ อ่ะห้องแรกครับผม รู้สึกว่าจะเป็นห้องลิงน้อยหรือเปล่า ลิงน้อยนะครับ เราสามารถใช้เป็นกระทะก็ได้ หรือว่าใช้เป็นดาบฟันเลยก็ได้นะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวกินยานี่ก่อน กินยาเพิ่ม damage ซะหน่อยนะฮะ จะได้ฟันแรงขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอบแรกพี่จะให้เป็นกระทะให้ดูก่อนนะครับ ห้องนี้เป็นห้องเพิ่มอุณหภูมินะครับผมยิ่งอยู่นานจะยิ่งร้อนจนเลือดลดนะครับเอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> แมงมุมนี่หว่าแมงมุมก็ฟันเลยน้อง แมงมุมนะครับมันไม่ได้สามารถสร้างค่าสลบได้ทันทีนะ ค่าสลบที่ได้จากแมงมุมอ่ะที่มันกัดเราอ่ะมันจะขึ้นช้านะน้องนะ แต่ว่าคือหลังจากที่เราออกจากห้องแล้วอ่ะเราคอยกดยาสลบอยู่เรื่อยๆแล้วกัน มันอยู่นานนะน้องค่าสลบอ่ะ มันไม่เหมือนกับพวกทูดอนใช่ไหมที่กัดปุ๊บหลับปั๊บนะครับ เนี่ยเราฟันให้มันหมดหนึ่งชุดก่อนให้กินก็ได้นะครับยากันสลบอ่ะนี่กินก่อนนะครับ อ่ะมาชุดที่สอง แมงมุมนี่ไม่สามารถแบบว่าสร้าง damage ให้กับเกาะเราได้มากมายนะครับไม่ต้องกลัวเนาะ ดันนี้ไม่ค่อยเปลืองเกาะน้องชุดเดียวผ่านสบายๆเลยแหละ ระหว่างนี้ก็กดยากันสลบไปด้วยครับ มา มาสิมาดิมาดิกลัวที่ไหนล่ะครับ ตัวเบลเริ่มเลยน้อง คุณอารานิโอนะครับผมมีทั้งหมด4ชุดนะ มาดิมาดิ นี่นะฮะง่ายๆฮะ อ่ะกินไป มาดิมาดิเรียบร้อยครับผมห้องแรก กินน้ำซะหน่อยเนี่ยในระหว่างที่เราจะวิ่งไปห้องอื่นๆอีกนะครับพี่จะบอกว่าค่าสลบมันก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะจะให้ดูนะครับ เนี่ยมันติดทนนานไงเห็นปะ ก็คอยมองแล้วกันหรือจะปล่อยให้ตัวละครเราสลบไปก่อนก็ได้นะครับ จะได้ไม่เปลืองยาเนาะ อ้าวพี่มาผิดห้องนี่หว่า <laughs> พี่ลงมาข้างล่างก่อนเฉยแล้วว่ะเราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม ก็ว่าอยู่เป็นห้องแรกมันห้องลิงน้อยนี่หว่าโอเคเดี๋ยวไปเอากุญแจข้างบนก่อนน้องโทษทีโทษที อะไรของเขาเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ไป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 ห้องข้างบนก่อนดีกว่าไป เอาละครับผมนี่น่าจะเป็นห้องลิงน้อยของจริงแล้วเมื่อกี้ลงไปห้องแมงมุมก่อนเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวชุดแรกนะครับพี่จะใช้เป็นกระทะให้น้องดูก่อนนะครับ ลิงเนี่ยมันขว้างเราเลือดลดได้นะครับผมแล้วก็สร้างค่าสลบให้ได้ด้วยนะ มามาลูกมา มามามารีบตีรีบตีรีบตี จะมีทั้งหมด4เว็บนะครับผม นี่ใช้เป็นกระทะก่อนนะครับเอาเยอะจังอะเยอะจังอะลูก มีกี่ตัวเนี่ย มี5ตัวแล้วน้อง5ตัว4เว็บเลยเหรอ4เว็บเลยเหรอ ก็เท่ากับ15ตัวเลยเหรอ แล้วก็ไม่มีชิปนะครับ ลองเปิดดูก็ได้ไม่มีชิปนะ เห็นไหมไม่มีชิปนะครับ ฟันไป นี่นะครับมีกระทะมันก็จะแบบสะดวกนิดนึงนะฮะแต่ไม่มีกระทะเราไฟเลยก็ได้นะครับ มามาไฟให้ดูก็ได้มา มามาลูกมาปั๊บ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  โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม เนี่ยมันก็ทุรักทุเลนิดนึงเนาะถ้าไม่มีกระทะเนาะแต่ก็ผ่านได้ครับผมผ่านได้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้เรียบร้อยครับผมชุดที่2เอ้าเฮ้ยหลับเหรอ งานงอกเลย <laughs> อุ้ยว่าไม่รอดว่ะ เฮ้ยค่าสลบไม่ลงนะอย่างเงี้ย เอาลงอยู่น้องลงอยู่ ข้าสลบลงอยู่ประมาทไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> ใช้เป็นกระทะดีกว่าไปแล้วกัน มาดิมาตื่นเจ๊ตื่นมา ฟันเจ๊ฟันเจ๊ฟัน ฟันฟันฟัน เล่นซะเจ๊หลับเลย อะไรวะเนี่ย มาดิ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  ต้องคอยกดยาสลบด้วยนะครับผม อะไรวะเนี่ยใครโพสอะไรวะ กินยากันสลบซะหน่อย เหลืออีกหนึ่งชุดครับผม ถึงเราสลบแล้วเราโดนตีเราไม่สลบเพิ่มนี่หว่าค่าสลบไม่ขึ้นนะ ไม่มีก็ว่างจังเลย มา อีกหนึ่งชุดใช่ไหม หิวน้ำอีกเอามา มา ว่างกันจังว่างกันจัง สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ เยอะซะด้วยนะ มาดิมาดิมาดิ มาดิ โอเคครับผมเรียบร้อยไป หลับไปหนึ่งตื่นนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับผมด้านบนนะครับมีแค่เฮ้ยจะมีห้องคาโปทูคัสปลดเกาะอีกนี่หว่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอห้องคาโปนะครับด้านขวามืออ่ะไป เนี่ยน้องครับผมอันนี้คือจุดแรกนะครับที่เราจะต้องผ่านแบบเลี่ยงไม่ได้นะครับเนี่ยจุดเนี้ย ไปครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าวิธีที่พี่ใช้แบบไหนนะฮะจะบอกแค่ตรงนี้เนาะ ที่เหลือน้องก็ไปจัดการกันเองละกัน <laughs> จุดอื่นๆที่พี่เอาของพรีเมียมนะครับเนี่ยพี่ก็อย่างนี้เลยนะครับง่ายๆเหมือนเดินธรรมดาเลยนะครับรอเข็มมาแล้วก็ไปแบบนี้นะฮะขวานมาแล้วก็ไปอีกนิดนึงนะครับเข็มมา ไปแบบนี้นะครับขวานมาแล้วก็ไปเข็มมา ไปครับผมมาเดินปกติเลยน้องเนี่ยแค่ค่อยๆขยับนะครับ ไปเห็นปะ มันไม่ยากนะครับผมถ้าเราทำบ่อยๆเราลงดันบ่อยๆอ่ะหรืออย่าแบบอย่าลนแล้วกัน ไปทางไหนวะจำทางไม่ค่อยได้ด้วย ไป แล้วก็ยังมีกำแพงตื้มตั้มนะครับยังมีกำแพงตื้มตั้มอยู่ถ้าดูจากแผนที่พี่อ่ะแต่ว่ากำแพงตื้มตั้มของดันเจี้ยนนี้นะครับในโหมดออฟไลน์เนี่ย มันจะเป็นกำแพงแบบตื้มหายทั้งหมดเลยนะครับทุกจุดเลยนะ ไปที่ห้องของคุณคาโปสุคัสนะครับรู้สึกว่าจะปลดเกาะด้วยล่ะไม่ใช่ปลดเกาะหมดนะลดเกาะลงครึ่งหนึ่งนะฮะ กินน้ำซะหน่อยมาถูกทางเปล่าวะเนี่ย ผิดทางมาน้อง <laughs> โอเคไปเจอหน้าห้องเลยไปหลงทางเลยบ่อยจังวะ เอาละครับผมเดินทางมาถึงห้องคาโปสุคัสจนได้นะครับห้องนี้นะพี่บอกเลยนะก็น่าจะยากสุดสำหรับดันนี้แล้วล่ะแต่ถ้ามีกระทะนะครับมันก็จะง่ายขึ้นเลยนะ กระทะนะครับผมฟาดรอเลยนี่ฟาดรอเลยครับเป้งสลบไป มา จะมีทั้งหมด3เวฟนะครับเวฟละ4ตัว แล้วคาโปมันกัดแรงอยู่อะแล้วยิ่งลดเกาะแบบนี้นะครับอันนี้ห้องนี้ถือว่ายากสุดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับมีกระทะมาดีที่สุดนะ พี่ซื้อมาแล้วพี่ขอใช้นะครับผม ฟันฟันฟัน ฟันฟันไปดิมาชุดที่สองมา กระทะเหมือนเดิมครับ กระทะนี้นะครับผมราคาเท่าไหร่วะจำไม่ได้วะพี่ซื้อมาพี่เคยรีวิวแล้วนะครับมีคลิปรีวิวกระทะอยู่ในช่องพี่อยู่นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับว่า พี่รีวิวไว้อันไหนนะเดี๋ยวขึ้นเป็นคลิปแนะนำท้ายคลิปแล้วกัน อ่ะโอเคนะครับจะเป็นประมาณนี้ ขอภาพไปเลยเนาะ โอเคเรียบร้อยต่อไปเราก็ไปเอากุญแจกันนะครับ กุญแจอยู่ตรงข้าม เข้าทางนี้ใช่ไหม นี่นะครับนี่จะเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับผมเนี่ยตรงนี้เนี่ย เราเลี่ยงไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องผ่านนะครับก็คือจะมีจุดนี้กับจุดเมื่อกี้นี้ที่พี่ทำให้ดูเนาะสองจุดนะครับที่เราจะต้องทั้งไปทั้งกลับนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ผ่านก็ได้นะแต่เราจะไม่ได้ของพรีเมียมนะครับไปกัน เข็มมาเข็มเข็มมาแล้วก็ไปครับผมรอขวานมาขวานมามานิดนึงเข็มมาแล้วไปขวานมาแล้วไปเข็มมาไปขวานมาไป เข็มมาไปโอเคครับผมเนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะครับจังหวะมันที่พี่ใช้นะฮะ กุญแจอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้วะ นี่กุญแจอยู่นี่นะครับผมจะต้องผ่านประตูตื้มตั้มนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ นี่ไงจะเป็นกำแพงแบบตื้มหายนะฮะรอมันตื้มแล้วก็วิ่งเลย มา มาสิครับ ไป ปิ้ว โดดขึ้นไปนี่ยืนเท่อีกแล้วฮะยืนเท่อีกแล้วฮะ นี่นะครับจุดนี้จะเป็นกุญแจ ใช่กุญแจไหมนี่นะครับกุญแจ ตรงนี้เลยเห็นไหม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันตรงประตูเลยดีกว่าก็คือกลับไปที่จุดเกิดนะครับแล้วก็ลงมาไฟห้องแมงมุมที่พี่พาไฟตอนแรกอ่ะที่พี่ไปผิดอ่ะ ไปเจอกันที่ห้องแมงมุมเนาะโอเคครับผมไป เอาละครับผมกลับมาตรงจุดนัดพบที่เรานัดพบกันตรงนี้ใช่ไหมตรงประตูใช่ป่ะหลังจากที่เราไปเอากุญแจมานะครับเราก็จะผ่านประตูไปนี่ คือห้องของดันนี้นะครับมีน้อยมากเลยนะมีประมาณ5ห้องนะครับไม่ประมาณหรอกมี5ห้องอะไร เราก็จะไปเลยนะครับผมยาวๆไปถึงห้องของคุณพูโรเวียนะครับผมคือคุณตัวตุ่นดำดินนั่นแหละ ไปกันครับผมมาวิ่งยาวๆไปเลย จะมีของเทคด้วยนะครับผม2กล่องนะครับในห้องของคุณภูโอเวียเนี่ยจะเป็นทางผ่านไปเอาของเทคทั้ง2กล่องเลยนะครับ พี่มาถูกทางไหมเนี่ย <laughs> ทำเป็นเซียนไม่ดูแผนที่นะโอเค ทางมันบังคับไปอยู่แล้วนะครับเนี่ยพี่คิดว่าจะมีสัตว์ในห้องนี้นะครับก็ไม่มีเนาะ จะบอกว่ากระทะนะครับผมมันใช้ดีมากเลยนะครับนี่กระทะอันเนี้ย คือกระทะนะครับผมใช้ได้ผลเกือบทุกห้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องของคุณลิงน้อยนะครับแล้วก็ห้องนี้พูโรเวียเนี่ยก็ได้ผลนะครับห้องถัดไปที่เรายังไม่ได้เข้านะครับจะเป็นห้องหมาป่ากับห้องไซเบอร์ทูธอ่ะห้องนั้นก็ได้ผลนะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องของคุณ ซาโกใช่ไหมเฮ้ยซาโกไม่ใช่ซาโกดิคาโปสุคัสขออภัยครับผมนั่นแหละมันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับจะไม่ได้ผลแค่ห้องแมงมุมเท่านั้นนะมีกระทะมา2อันนะครับผมลงสบายเลยแหละดันเนี้ยแต่ว่าห้องนี้นะครับเดี๋ยวพี่ใช้เป็นดาบแล้วกัน เนาะ ห้องนี้เป็นห้องตัวตุ่นเนื้อขานะครับให้เราสังเกตกองดินนะครับผม บางตัวมันก็จะวิ่งมาหาเราเองมามา มามาลูกมา มาสิมาดิ มาดิมาดิไม่ได้ยากมากครับผมเลเวลไม่ได้เต็ม max นะ เลเวล375นะครับผมเนี่ยเห็นป่ะกองดินข้างหน้าเห็นไหม มันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะกระโจนมาหาเราแล้วก็ฟันรอเลยเนี่ยประมาณเนี้ย ปึ๊บปึ๊บกินยาซะหน่อย มึนหัว <laughs> มึนหัวอยู่หรอกนั่นกองดินข้างหน้านู่นเนาะนี่นะครับผมกองดินข้างหน้าเห็นปะ มันกระโจนมาแล้วมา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  เรารู้ว่านายจะกระโจนมาฟันรอนายแล้วเนี่ยมามา เอา เจ๊ฟันให้โดนมาดิ โอเค ชุดแรกผ่านไปนะครับผมชุด2ชุด3ค่อยๆผ่านไปเฮ้ยยังไม่หมดเลยว่ะ นู่นไงอีกตัวหนึ่งนี่ไง กองดินข้างหน้านู้นนะครับผม มามามาดิมาดิมาดิ จริงๆถ้าไม่อยากให้มันชาร์จแบบนี้นะครับเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็ดีน้อง เฮ้ยทำไมมีกองดินข้างหน้าด้วยวะตกลงมันมีกี่ตัววะเนี่ยนู่นอีกกองเห็นปะ มึงมีกี่ตัวเนี่ยทำไมมันเยอะจังเนี่ย หรือชุด2แล้วชุด2แล้วมั้ง เดี๋ยวลองเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับไม่ให้มันแบบมันชาร์จได้เนาะ ไปฟัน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 เจ๊ฟัน ฟัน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  เนี่ยเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะ มาดิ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  ถ้าเราวิ่งไปแล้วหยุดอ่ะเราก็จะโดนมันชาร์จมึนหัวไง แต่จริงๆชาร์จมาก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเนาะน้องเนาะ ใช่ไหม มันไม่ได้แบบทำให้เราเสียเลือดเสียเกราะอะไรมากมายนะครับชาร์จก็แค่ยืนฟันก้าวขาไม่ออกแค่นั้นเอง ไหนอีกแล้วเนี่ย ไม่เห็นกองดินเลยวะ อีกกองนึงอยู่ไหนเนี่ยข้างหน้าปะใช่ปะไม่ใช่เนาะ นู่นไงนู่นไงนู่นไง น่าจะใช่นะอยู่น้ำเลยตอนนี้วะเจ๊ ไม่มีเหรอตาฝาดเหรอนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี่ยใช่ปะ ข้างหน้าปะ ไม่ใช่อีกเหรออ้าว กองหินนี่ว่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับน้องก็ประมาณนี้นะจะได้ไม่เสียเวลาน้องเดี๋ยวพี่กอภาพเลยดีกว่านะครับ วิ่งจนเหนื่อยอ่ะยังไม่เจอเลยอ่ะ เสียเวลาว่ะ เจอแล้วน้องวิ่งหาตั้งนานตัวสุดท้าย นึกว่าโดนบั๊กซะแล้ว <laughs> ว่าวิ่งหาดีแล้วนะ โอเคครับผมเรียบร้อยไป ห้องนี้นะครับผมจะมีของเทคอยู่เห็นไหมตรงนู้นนะครับ ไปเอากัน อยู่ตรง นู้นหรือเปล่าน่าจะเป็นทางนี้นะครับ จะเป็นของเทคหลักนะครับผม ขอให้ได้ของดีๆนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เอาไปก่อนเดี๋ยวก็มาแล้ว อันนี้เป็นกล่องกระสุนนะครับ ที่เปิดเมื่อกี้ เฮ้ย วิ่งไม่ดูเจ๊เสียววะกลัวจะวิ่งกำแพงตึ้มตั้มนะครับ นี่ของเทคหลักกล่องเบอเริ่มเลย โอ้โหกล่องใหญ่มากนะครับผม ได้มาเป็นเสื้อเทคนะครับ นี่ได้เป็นเสื้อเทค ต่อไปนะครับจะเป็นของเทครองนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผนที่ก่อน นี่นะครับ ของเทคหลักอยู่ตรงนี้นะ ของเทครองนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือบนเลยของแผนที่นะครับ ไปกัน นี่นะครับผมของเทครองมาแล้วตุ้ม ได้เป็นอะไร เฮ้ยน่าเป็นเทควอลนะครับผมผนังเทคนี่ได้มาเป็นอันนี้นะครับ จุดที่ของเทครองอยู่นะครับ ก็คือนี่เห็นปะด้านซ้ายมือบนสุดนะครับอ่ะเหลือห้องสุดท้ายแล้วไปกัน ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ ยกเว้นของพรีเมียมที่พี่เลือกจะไม่เอานะครับสำหรับ week นี้นะ เพราะว่ามันยากเกินนะครับผมมันไม่คุ้มเสี่ยง ที่มีฝีมือนะครับผมก็จัดการได้เลยนะของพรีเมียม แบบ <laughs> ต้องลอดอุโมงค์สองทีสามทีอ่ะ ควรจะได้ของชิ้นหนึ่งนะครับ เราอาจจะไปได้เป็นแบบอะไรกากๆก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเลือกที่จะไม่เสี่ยงดีกว่ามาเก็บ element ดีกว่านะฮะ ห้องนี้นะครับผมถ้าเรามีกระทะนี่จะโคตรง่ายเลยครับ เพราะว่าจะเป็นห้อง Juggernaut นะฮะ เนี่ยห้องตรงนี้นะครับ บอสนะครับจะเป็นเซอร์เบอร์ทูธนะครับผมซาเบอร์ทูธลูกน้องนะครับ ก็จะเป็นดาวูฟนะฮะ เราจะต้องไปตีเซอร์เบอร์ทูธให้สลบก่อนนะครับณมุมใดมุมหนึ่งของห้องก่อนแล้วกัน จะทำให้ดูนะครับ เราจะตีซาเบอร์ทูธก่อนเราไม่ตีหมาเราไม่ตีหมาวิ่งหนีก่อนครับ ประมาณนี้เลยมา เปี้ยงซาเบอร์ทูธสลบแล้วครับผม แล้วก็ล่อหมาป่ามาตรงนี้ก็ได้นะฮะ จริงๆมันง่ายๆอ่ะน้องใช้เป็นดาบก็ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะ มา มีกี่ตัวมาหลับให้หมดมาลูกมา มีกี่ตัวเนี่ย หมดแล้วเหรอ ทำไมมีน้อยจัง มี3ตัวไม่ใช่เหรอ หรือหลับไปแล้วตรงนู้นตัวหนึ่ง อ๋อหลับอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ โอเค ก็ตีเซบาทูธไปครับผม เอาไปฟันนี่นั่นก่อนเฉยเลย โอเค เสือตายแล้วหมามันเกิดไง เราไปฟันหมาตายหมามันเกิดมาใหม่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผม dungeon นี้เห็นปะ ง่ายๆเนาะสำหรับห้องสัตว์นะครับ ส่วนบอสก็จะเป็นบอสคุณขี้เมาเนาะ บอสคุณขี้เมานี่ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เอาดาบไล่ฟันได้เลย เพราะว่าเขาแบบว่า damage ไม่สูงไง ตีไม่ค่อยแรงนะฮะ จะมีห้องอยู่ห้องเดียว ถูกต้องครับผม เดี๋ยวเรามาดูเกาะกันก่อน เห็นปะเกาะลดไปไม่เยอะนะครับผม ประมาณ ครึ่งหนึ่งได้มั้งเนาะ ก็ชุดหนึ่งนะครับ ก็ลงได้2รอบแหละ ขนาดพี่แบบไม่ค่อยระวังนะครับเนี่ย รับ quest weekly dungeon ด้วยนะครับ เผื่อใครมีนะ พี่รับด้วย ได้ element เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ร่างกายแป๊บนะ โอเคแล้วก็เซตเป็นยานี่ด้วยนะครับผมยากันสลบนะครับต้องเซตไว้น้ำต้องเซตไว้นะครับแล้วก็ยาเพิ่ม stamina นะครับเพราะว่าในห้องบอสนะครับพื้นจะเป็นพื้นน้ำเบียร์ไง stamina เราจะไม่รีนะครับเมื่อเท้าเราอยู่ในน้ำอ่ะ ถ้าเราใช้กรณีวิ่งฟันแบบนี้นะครับไปกัน เฮ้ยลืมกินยาเพิ่ม damage ว่ะ ไม่เป็นไรกินทันอยู่ ให้เรานะครับไปเข้าอยู่ใต้ท้องเขานะครับ มันจะง่ายขึ้นไง โอ้ยนี่ก็ฟังจังเลยใจเย็นๆดิคุยกันก่อน โอ้ฟังเอาฟังเอาไว้น้อง ฟันฟันฟันนะครับเขาอยู่ใต้ท้องเขาจะแบบตีเราไม่ได้นะฮะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป นี่นะครับ หาทำเลดีๆยืนอยู่ใต้ท้องเขานะพยายามวิ่งไปใต้ท้องให้ได้มากที่สุดนะฮะ จะสลบปะเจ๊อย่าเพิ่งสลบนะ กินยากันสลบด้วยมาดิมาดิ ไปใต้ท้องมันเจ๊ไปใต้ท้องมันฟันห่ำมันฟันห่ำมัน เหลือ40,000ครับเหลือ40,000ครับ เนี่ยเหมือนมันตีโดนเราเยอะนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วว่าเกาะเราลดไม่เยอะหรอก ฟันเข้าไปฟันไม่ได้เจ๊กูเหนื่อยเจ๊กูเหนื่อย กินยาเพิ่ม stamina หน่อยฮะ มา damage เขาไม่แรงไงตัวนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นบอสที่แบบง่ายที่สุดแล้วถ้าไม่นับรวมบอสตัวอื่นที่มันมีจุด bug นะครับ ตัวนี้ไม่มีจุด bug มีอยู่จุด bug อะที่เคยพาทำแล้วเนาะ แต่พี่ว่ามันไม่ค่อย work หรอกเอาจริงๆไล่ฟันแบบนี้สนุกกว่า มาดิไอ้นี่ก็หนีจังเลย จะหนีอะไรนักหนาเนี่ย 2,000 3,000เหลือ 3,000ยังไม่ยอมอีกเนาะ มาเจ๊ฟันฟันเสียเวลาไปเลย900ทีเดียวทีเดียวทีเดียว ขอทีเดียว ฟันมัน ก็แค่นั้นแหละปัดโถ อ่ะฮะอ่ะฮะ เรียบร้อยนะครับผมมายืนบอสเลยเท่เลย นี่ยืนเป็นบอสเลยครับผม นี่นะครับผมได้ element เพิ่มมาด้วยนะจากปกติได้25นะครับวันนี้เราก็จะได้กัน45นะครับเนื่องจากรับ quest weekly dungeon มาไง เป็นไงครับ dungeon นี้ไม่ได้ hard จริงนะครับผมที่ hard คือกับดักเนาะเราก็ไม่ต้องไปเอามันหรอกไอของพรีเมียม3ชิ้นน่ะเนาะ มาเก็บ element ดีกว่านะครับผมอ่ะแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวกลับมาลงคลิปรัวๆเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ